สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft <laughs> เอาล่ะ อย่างแรก ต้องเปลี่ยนชุดเสื้อผ้ากันเสียก่อน ว้าว สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft อย่าลืมกด สับตะไคร้ด้วยนะครับ เราจะมาสร้าง world กัน ไอ้เหี้ยกูเล่นคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่นเลย เราจะมาเล่นโหมด normal hard ไปเลยสัตว์ จัดไปวัยรุ่น ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ตอนนี้ผม เล่นผ่านเครื่องคิดเลข ผมเอาเครื่องคิดเลขของแม่มาเล่น Minecraft ด้วยล่ะครับ อย่างแรกต้องตีไม้ก่อน เสียงตีไม้มันจะดังเจ๊ะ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  โอ้ โอ้ ตอนนี้ เราได้ไม้หมดแล้วนะครับ เอาไม้มาครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะครับ โครงการบ้านหลังแรกของรัฐบาลของเรา นะ โครงการเหมือนดูดีแต่บ้านแม่งเหมือนในถ้ำก็เหมือนกับเกม Minecraft นั่นแหละครับ ไม่ใช่เสียงมิกกี้เมาส์นี่เสียงเด็กเฮอร์มอย2017เจ็บคอไปพี่ นะ ตอนนี้เราต้องหาบ้านกันก่อน บ้านเราอยู่ที่ไหนกันดี ทำไมที่นี่มันดูโล่งไปหมดเลย ผมจะทำ challenge นะครับถ้าผมตายครั้งหนึ่ง ผมจะปิดไลฟ์แล้วเลิกเล่นไปเลย ผมจะลบเกมนี้ทิ้ง แล้วผมจะเอาเครื่องคิดเลขของแม่ผมไปเผา <laughs> ตอนนี้เราหาทางทำได้แล้ว โครงการบ้านหลังแรกของเรา เราจะอยู่กันตรงนี้ จากแรกเลยเราต้องขับไม้ก่อน ลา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  หลายๆคนสงสัยว่าผมเล่นผ่านอะไร ผมเล่นผ่านเครื่องคิดเลขนะครับ ผมขโมยเครื่องคิดเลขของแม่มาเล่นไมน์คราฟ เครื่องคิดเลขที่ใส่การ์ดจอ GTX 1080 กูล็อกวัก เดี๋ยวเราครับ อย่างอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มันจะขุดบ้านไม่เสร็จ กติกาก็คือถ้าผมตายเมื่อไหร่ผมจะเลิกเล่นแต่ผมไม่ตายครับ ผมเป็น มนุษย์ไฟฟ้า เจ็ดโคเจ็ดโคเจ็ดโคแมน พวกมึงรู้จักเปล่าเจ็ดโคแมนน่ะ นะวัยรุ่น มันเป็นขบวนการไฟฟ้า นะที่สมัยนี้เขาฮิตกัน นะไอ้พวก เด็กรุ่นเก่าๆไม่รู้จักหรอก บอกแม่ไม่ว่า พอดีแม่ไปซื้อข้าวที่ตลาด ก็เลยขโมยเครื่องคิดเลขแม่มาเล่นเกม เอาล่ะตอนนี้เราได้บ้านโครงการบ้านหลังแรกนะ เหมือนกับประเทศที่แถวนี้ โครงการดูดีแต่คุณภาพนี่ ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน พอดีเจ้าของช่องไม่อยู่ครับ เจ้าของช่องไปไหนก็ไม่รู้ พอดีผมเป็นน้องเขา เขาเปิดคอมทิ้งเอาไว้ผมก็เลยเปิดไลฟ์เล่นจากเขาเลยครับ คุณเอ็มไม่อยู่นะครับ ผมชื่อว่าน้องอสุจิครับ หรือเรียกว่าน้องจิเฉยๆก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปตัดไม้กัน เดี๋ยวคนบอกว่าชื่อเฟี้ยวมากโอ้ เป็นไงนะ ถ้าชื่อไม่เฟี้ยวแกงก็บูด เอาตอนนี้เดี๋ยวเราทำเตียงก่อน ไอ้พวกแก่เหี้ยมันไปอยู่ไหนหมด สวัสดีทุกคนนะครับว้าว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  ใครเป็นสาวกน้องอสุจิกดเลขหนึ่ง ยี่ห้อ ทำไมมันคนมันดูเยอะจังเลยวะไอ้เหี้ยตอนกูไล่ตอนเช้าพวกมึงเสือกไม่ดูกัน พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เกมนี้ดีมึงเสือกไม่อยากจะดู โอ้เกมไมค์ครับมึงดูกันเยอะชิบหาย เขาบอก เอ้าตอนนี้เราต้องหาขนแกะอีกอันหนึ่ง เราจะมาทำเตียงกัน ตอนดึกๆผมเอาหนังของพ่อมาดูหนังของพ่อมาดูตอนเปิดหนังมันจะมีม้าตัวสีขาวม้ามันจะร้องฮีฮ่อแล้วมีไฟขึ้นมาบุ้ม มีไฟขึ้นมาแล้วม้าอีกตัวนึงก็มาขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลังขึ้นข้างหลังนี้โอ้ โอ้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  โอ้ เอาเราไม่ต้องมัวเสียเวลาเดี๋ยวเราไปทำบ้านกันต่อเดี๋ยวมันจะดึกซะก่อน นะไอ้พวกนี้นี่ มีคนบอกว่าเสียงแปลก นะอันนี้เป็นคนละคนกันเป็นน้องพี่เอ็ม พอดีพี่เอ็มไม่อยู่พี่เอ็มไปซื้อ ไปตลาดกับแม่ ผมเลยมา live stream แทน เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยครับ น้องจิชอบ <laughs> เดี๋ยวเราไปขุดทรายทำบ้านกันต่อ ไอ้เหี้ยแกะตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูเดินหาตั้งนานแล้วเนี่ย วันนั้น ผมเห็นหนังโป๊ของแม่หนังโป๊ของแม่มันจะมีหมู <laughs> แล้วมันก็ขี่หมูอย่างนี้ <laughs> พอ เดี๋ยวเราไปหาหมูก็ไอหาแพะกันดีกว่า หาแพะหาแกะกันดีกว่า เอ้ามีแพะข้างบนแพะหรือแกะ นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป เอาข้างล่างก็ไม่เอาข้างล่างก่อนข้างล่างก่อนข้างล่างเราจะได้ เราจะได้ ตีมันแล้วเอาหนังของมันขนมันมาใช้ เอาไอสัตว์เอ้ยไม่ดับอีกไอ้เหี้ย ทำไมมึงไม่ดับ โอ้แล้วแม่งอยู่สูงเลย โอ้ย แม่งให้กูปีนเนี่ยกูเป็นนาธานเรกเลยมึงไอ้เหี้ย เนี่ยกูไม่ได้เล่น Uncharted อยู่นะเว้ย โอ้โหแม่งปีนสูงชิบหาย โอ้ย มีคน add มาด้วย add จัว add friend โอ้มีเพื่อนเล่นแล้วนี่ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงกูรับ friend ก่อน รับ friend รับ friend มันรับตรงไหนวะไอ้สัตว์ มันรับตรงไหนวะ ช่างเดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน นะไม่เคยรับ friend สักที พอดีไม่มีเพื่อนคบครับ ไอ้สัตว์โอ้ตายตายกูตายจะมืดแล้วด้วย กูต้องหาเตียงก่อน กูตายแน่เลย เป็นกำลังใจให้น้องจีด้วยนะครับน้องจีกำลังจะตายแล้ว ไอ้แกะเฮียมึงอยู่ไหน มึงไปไหนหมด เอาหาย เอาชิบหายแล้วแกะหาย อยู่ไหนเนี่ยกูเล่นโหมด hard ด้วยเฮียตายแล้วของหายหมด แกะไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ โอ้ยมีกูขึ้นมาทำไม มึงไปไหนหมด กูวิ่งหามึงตั้งนาน เจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้ว โอ้ได้แล้ว เราได้แล้ว เราได้แพ้แล้วไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านเถอะ บอกว่าเสียงเด็กไปไหม ผมเป็นน้องพี่เอ็มผมชื่อน้องอสุจิ อายุ7 ขวบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮียตอดด่ากูเนี่ยไอสัตว์เอ้ยกูวิ่งเข้าถ้ำก่อน ไป โอ้คนมันแอดมาเยอะเลย เอาไงต่อสร้าง ท็อต สร้างปักสร้างไอ้นี่ก่อนสร้างท็อตก่อน เราจะได้มองเห็น โอ้ ว้าว ว้าว ขออภัยหูฟังของคนดูด้วยนะครับ บางที แม็กก็เครียด แม็กอยู่บ้าน พอดี อยู่บ้านแล้ว อยู่บ้านมันเครียด นะพอดี แม่ใช้ซักผ้า เครียดไงก็เลยหาอะไรคลายเครียดบ้าง เอาเตียงก่อนเอาเตียงก่อน เอามันคาบยังไงวะ เฮ้ย เตียงคาบไงเนี่ย ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่จริง มันต้องเป็นสีเดียวกันใช่ไหม เอาอย่างแรกก็ประตูก่อนแล้วกัน คืนนี้น่าจะหนาว คืนนี้น่าจะยาวแน่ๆ โอ้ยกูตาย เอา ประตูก่อนประตูก่อน นี่ ได้มันแล้ว ได้มันแล้วได้มันแล้วประตูประตู อายุเท่าไหร่ครับอายุ7 ขวบครับมีปัญหาไม่สัตว์ต่อยกูได้เฮียกูเด็กวัดเกาะไอ้ยัดแม่ เดี๋ยวกูปั่นจักรยานชนเลย ว้าว เดี๋ยวเราจะมาขุดเมืองแรกกันนะครับ ไปเลย เราต้องเปิดเพลง ซาวด์แทร็กเป็นเพลงของเด็ก เด็กอย่างผมชอบฟังเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงตอนผมฟังตอน ผมแบบเป็นเด็กรุ่นผมฟังกัน นี่เขาพูดถึงกูเลยวะเนี่ย เพลงยอดมนุษย์ มิวสิกมา
เราร้ายไม่รังควานใครก่อภัยพาให้เดือดร้อน
ว้า ว
เราจะตามรบ อนทอนความชั่วร้ายทำลายล้างสิ้น มาบนดินหรือจะบินบนฟ้าท้าทายผู้ไว้ลายหมดแดงเจ้าแห่งกำลัง ใครมากวนถึงรังรังรอไม่ได้ต้องไปปราบมัน ให้มันลงนรกพลันในวันใครรู้ไว้ไอ้มด
กล้วยแกรมแตง X X
เราร้ายไม่รังควานใครก่อภัยพาให้เดือดร้อนเราจะตามรบรอนทอนความชั่วร้ายทำลายล้างสิ้น มาบนดินหรือจะบินบนฟ้าท้าทายผู้ไว้ลายหมดแดงเจ้าแห่งกำลัง ใครมากวนถึงรังรังรอไม่ได้ต้องไปปราบมัน ให้มันลงนรกพลันในวันใครรู้ไว้ไอ้มดแด
กล้วยกล้วย X X X ว้าว
ง
ไอ้พวกผู้ใหญ่สมัยนี้คงไม่เคยฟังของเด็กวัยรุ่น อย่างผมแน่นอนเดี๋ยวเรา มาสู้กับเหล่าร้ายนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ตายซะกูล็อกว้า ฆ่ามันให้หมด มีคนบอกว่าโคตรเก่าเพลงมันไม่เก่าเว้ยเพลงมันยุคของกูไอสัตว์กูเพิ่ง7 ขวบ จำไว้ โอ้ยโอ้ยยิงกูจังเลย ไล่ฆ่าให้หมดพวกมันอยู่ไหน พวกมันอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย ไอชิบหาย ไปตามสัญญาครับในเมื่อตายแล้วก็ คงไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าผมตาย ผมคงต้องไปเพราะเริ่มมีคน dislike เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพอมีคน dislike ก็มีเกลียดผมเยอะแต่ถ้าใครอยากดู ใครอยากติดตามน้องอสุจิกด Subscribe ที่ช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาใหม่อีกรอบสำหรับเกม Minecraft เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ว้าว